ดาวพระอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่กลุ่มดาวราศีพฤษภร่วมกับดาวพระพฤหัสบดีเป็นคู่มิตรใหญ่ ดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขดาวพฤหัสเป็นจุลจักร โคจรควงคู่กันนะฮะ ราศีต่อไปนี้จะเกิดโชคให้กับสิบสองราศีแต่น้ำหนักที่ผมให้ที่มีลุ้นที่จะเกิดระดับ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะเกิดโชคอุดมโชคใหญ่เช่นมีงานใหญ่เข้าได้เงินก้อนใหญ่เข้ามานะฮะเกิดสิ่งต่างๆที่ดีกับชีวิตเนี่ยในระยะอันสั้นตั้งแต่ สิบสี่ พฤษภาคมไปจนถึงประมาณ สิบห้า มิถุนายนนะฮะ ได้แก่นะฮะราศีแรกคือลัคนาราศีพฤษภเนื่องจากอาทิตย์กับดาวพฤหัสทับชะตา บางคนได้มหาลาภนะฮะ บางคนได้โชคใหญ่ได้ของชิ้นใหญ่นะฮะนะฮะบางคนถูกหวยมีโชคฟุกได้งานใหญ่เข้ามาราศีที่สองคือราศีสิงห์ นะดาวที่กระดาวพฤหัสอยู่ในเรือนการงานนะฮะเกิดโชคเรื่องงานนะฮะ นะรวมถึงมีโอกาสดีๆเข้าสู่ชีวิตราศีต่อมาคือราศีมีนมีโอกาสเกิดโชคเรื่องงานนะฮะเกิดโชคจาก connection เครือข่ายก็ได้เกิดขึ้นในดวงชะตา ราศี ที่มีดาว อาทิตย์เป็นดาวการเงินนะฮะก็คือดาว ก็คือราศีกรกฎมีโอกาสเกิดโชคลาภทางการเงินครั้งใหญ่นะครับเกิดขึ้นในดวงชะตา นะครับนับจากนี้ไปหนึ่งเดือนเนี่ยและราศีต่อไปนี้คือราศีที่มีดาวพฤหัสเป็นดาวการเงินคือราศีกุมกับราศี พิจิกนะฮะมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่นะฮะหรือบางท่านได้งานใหญ่โครงการใหญ่เข้ามานะครับจะเกิดขึ้นกับดวงชะตาบางคนได้ราศีธนูเนี่ยอาจจะได้แบบราศีพิจิกเนี่ยอาจจะได้เงินก้อนใหญ่หรือได้งานใหญ่หรือเกิดโชคเรื่องงาน นะครับหรือมีโชคจากบุตรบริวารส่วนราศี กุมเนี่ยมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่หรือได้ลาภผลเกิดโชคถูกหวยมีโชคฟุกนี่เป็นแผนที่ดาวนะฮะนี่ผมทายรวมๆนะนะครับสำหรับคือตอนเนี้ย สำหรับท่านใดที่เป็นแฟนคลับติดตามผมอยู่เนี่ยนะฮะตอนเนี้ยผมมี ผมมีผมอยากจะชักชวนนะนะครับชักชวนนะฮะหรืออยากจะเป็นเครือข่ายนะหรือท่านอยากจะเป็นเครือข่ายกับผมหรือเปล่านะนะสำหรับท่านใดที่อยากได้รายได้เสริม นะฮะตอนนี้ผมทำธุรกิจหลายอย่างแหละตอนนี้ทำอสังหาริมทรัพย์ก็ก็กำลังจะขยายไปทางหลายจังหวัดนะฮะทางภาคอีสานด้วยนะฮะแต่ไม่เกี่ยวว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนนะสามารถทำได้หมดนะฮะคือตอนนี้ผมต้องการเครือข่ายที่เป็นนายหน้าหรือท่านใดที่อยากจะลองเป็นนายหน้าก็ได้ไม่มีประสบการณ์เพียงแค่ใช้อินเทอร์เน็ตได้นะฮะโพสต์ขายได้ไปโพสต์นะฮะได้ซึ่งนะฮะผลตอบแทนเนี่ยก็คือจะเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ของราคาทรัพย์สำหรับท่านที่ปิดการขายหรือว่าแนะนำลูกค้ามาซื้อแล้วลูกค้าซื้อมีการโอน นะครับนะก็จะให้ สามเปอร์เซ็นต์ ของราคาทรัพย์นะครับก็คือคุณไม่ต้องเสียค่าสมัครนะ นะฮะทักแอดมินผมไปลิงก์ไลน์แอดด้านล่างลิงก์หน้าช่อง TikTok นะฮะตรงนี้นะครับทักไปเลยแล้วก็บอกว่าสมัครเป็นนายหน้าของอาจารย์นะฮะ นะก็เขาจะอาจจะส่งให้คุณเขียนอะไรเล็กๆน้อยๆนะเพราะว่ามันกันกันมันมีปัญหาทีเดียวภายหลังอาจจะให้เขียนชื่อนามสกุลเขียนกรอกใบสมัครหน้าเดียวอะนะฮะแต่ว่าก็คือ เตรียมบัญชีไว้ด้วยว่าถ้าสมมุติปิดการขายได้จะให้โอนไปบัญชีไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็จะประมาณนี้คือผมตอนนี้ผมสร้างบ้านขายผมจัดสรรที่ดินขายนะฮะก็กำลังจะขยายตัวไปหลายๆที่อยู่นะครับต้องการทีมงานที่พร้อมเติบโตไปด้วยกันนะฮะ นะครับสำหรับท่านใดที่เป็นนายหน้ามืออาชีพหรือยังไม่เป็นนายหน้าก็ได้นะฮะกำลังอยากเรียนรู้อยากจะทำอ่ะนะฮะ นะอันนี้ไม่มีเงินเดือนแต่มีเป็นคอมมิชชั่นเป็นเปอร์เซ็นต์ขายอ่ะนะฮะให้นะฮะก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ ของราคาทรัพย์อย่างต่ำก็ทรัพย์หนึ่งก็สองล้านอย่างเงี้ยก็ หกหมื่น เจ็ดหมื่น นะฮะแล้วแต่ราคาทรัพย์ นะฮะอันนี้ก็ในสนใจลิงก์ไลน์แอดด้านล่างลิงก์หน้าช่อง TikTok นะเข้ามาเป็นเครือข่ายกันนะครับ อันนี้ก็เป็นทรัพย์ของผมเองนะผมไม่ได้ไปรับใครมามาเป็นนายหน้าต่อผมนะแต่เป็นทรัพย์ของผมเองที่ผมลงทุน สำหรับท่านใดนะฮะที่อยากจะเรียนวิชาโหราศาสตร์นะแนะนำนะผมมีคอร์สออนไลน์นะซึ่งบันทึกวิดีโอไว้หมดตั้งแต่ไม่มีความรู้เลยแล้วก็เรียนรู้ได้ ทันทีก็ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างลิงก์หน้าช่อง TikTok หรือสำหรับท่านใดที่อยากจะดูดวงนะดูกับลูกศิษย์ผม นะแนะนำเลยดูดวงกับลูกศิษย์ผมนะฮะสำหรับอยากกำลังอยากจะเช็คดวงชีวิตอยากดูชะตานะฮะ นะข้อเขาจะดูเป็นแบบส่งไฟล์เสียงให้นะฮะเนี่ยเนี่ยเป็นไฟล์แบบเนี้ยเขาส่งไฟล์มาให้ทางไลน์เห็นไหมเนี่ยคนนี้ได้รับแล้วเขาบอกฟังจบแล้วแม่นมากๆค่ะนะอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบนัดคิวแล้วคุณก็รอคลิปอย่างเดียวไม่ต้องไปจดใจจดใจจ่อรอคือคิวเขายาวก็โอนโอนเงินแล้วก็รอคิวเขาก็จะส่งให้นะเนี่ยเนี่ยอย่างคนนี้เห็นไหมเนี่ย ได้คลิปแล้วเขาบอกแม่นมากค่ะ ก็อันนี้เป็นการดูดวงกับลูกศิษย์ นะครับ นะก็ ราคาค่าครูถูกๆนะครับ นะก็เป็นแบบคลิปเสียงส่งให้นะครับนะก็เขาจะทายพื้นดวงก่อนแล้วก็ทายอนาคตแล้วก็ตอบคำถามพื้นดวงคือวาสนาก่อนตายนะจากโลกใบนี้คือดวงคนมันไม่ไม่เหมือนกันอันนี้ผมทำนายรวมๆที่ดูทางช่องเนี่ย บางคนเนี่ยมีเงินเป็นพันล้านเนี่ยก็หมดเคยมันมีแบบคนแบบรวยเป็นพันล้านมาดูดวงไหมเนี่ยมาโทรมาดูดวงกับผมนะฮะ บางท่านเนี่ยโดนโกงจนหมดเนื้อหมดตัวก็มีปลายชีวิตอะนะครับนะก็บางคนเนี่ยโทรมาดูบอกบอกว่าที่ทายตรงหมดเลยชีวิตล้มละลายนะฮะอะไรประมาณเนี้ย นะแต่ก่อนเคยมีพันกว่าล้านนะฮะหมดเนื้อหมดตัวใครจะไปเชื่อเงินพันกว่าล้านหมด ฉะนั้นแล้วเนี่ย จากนั้นแล้วเนี่ยท่านใดอยากดูก็ลิงก์ไลน์ด้านล่างลิงก์หน้าช่อง TikTok รอรอหน่อยนะคิวเขายาวแต่ทีนี้เนี่ยสำหรับท่านใดอยากจะได้วัตถุมงคลเอาไว้หนุนดวงชะตา ฮะ มีหลายอย่างนะที่ปลุกเสกในพิธีกรรมที่ดีมากคือผมเป็นคนศึกษาหลายศาสตร์ อย่างพวกศาสตร์พิธีกรรมโบราณอย่างเงี้ยที่ผมทำจริงๆอ่ะผมทำแล้วผมเอามาบูชาเองนะส่วนหนึ่ง ที่เหลือเนี่ยก็คือมันต้องทำตามจำนวนมงคลผมก็เลยแบบมันเหลือ ก็เลยเอามาแบ่งให้บูชา สำหรับท่านที่อยากได้นะ อันนี้อันนี้ผมแนะนำอันนี้ปลุกเสกในวันเสาร์ห้าที่ผ่านมาซึ่งวันเสาร์ห้าคือวันที่ทาง ครูบาอาจารย์แต่โบราณนะสายปลุกเสกนะฮะเกจิอะไรต่างๆเนี่ยก็จะแนะนำว่าเป็นวันที่เหมาะในการปลุกเสกเครื่องรางของขลังจะได้พุทธคุณสูง นะมีอำนาจสูง นะฮะ อันนี้คือปลุกเสกในวันเสาร์ห้าที่ผ่านมาซึ่งวันเสาร์ห้าไม่ได้มีง่ายๆก็คือมีสัก เจ็ดปีครั้งห้าปีครั้งสิบปีครั้งแล้วแต่รอบบางรอบก็ยี่สิบปีมันแล้วแต่รอบนะ นะฮะนะแต่นี่เราปลุกเสกในรอบที่แล้วนี้นะครับและปลุกเสกในวันที่ดาวพฤหัสดาวอาทิตย์ดาวจันทร์โคจรในราศีทวารเขาเรียกจันทรุสุริยาซึ่งหาเสมอเหมือนหรือหาผู้เสมอเหมือนไม่ได้เลยทุกๆด้านอ่ะ ก็เป็นมงคลมากใช้ทั้งตำแหน่งดวงดาวที่ดีในทางโหราศาสตร์ในการปลุกเสก อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเครื่องรางเนี่ยก็คือสมเด็จพระมหาจักรพรรดิหรือพุทธสิกขีที่หนึ่งเป็นตัวแทนนะนะของพระพุทธเจ้าองค์ที่หนึ่ง เราเอามาบูชาด้านหลังเนี่ยจะเป็นเอาง่ายๆคือเป็นบทสรรเสริญพระพุทธคุณพระพุทธเจ้าแต่ด้านหลังเนี่ยเป็นยัน ก็คือเอาคำในบทสรรเสริญพระพุทธเจ้าทั้งห้าสิบหกห้องเนี่ยเอามาเรียงเป็นยันนะเกจิบางสายเนี่ยเอามาเรียงเป็นยันเกราะเพชรเกจิบางสายเอามาเรียงเป็นยันอิติปิโสแปดที่เกจิบางสายเอาไปเขียนยันต่างๆมากมาย นี่คือยันกระทู้เจ็ดแบกนะอยู่ด้านหลังเนี่ยนะฮะนะมีทั้งหมดเจ็ดคำแปดบทรวมเป็นห้าสิบหกห้องนั่นคือพุทธคุณห้าสิบหกห้อง นะฮะพุทธคุณฝอยท่วมหลังช้างนะฮะ อันนี้เป็นสายพุทธคุณ นะฮะไม่ใช่สายดำ นะฮะอันนี้ก็ท่านใดอยากจะได้นะเอาไว้เป็นของมงคลแต่ว่าเสริมอะไรบ้างต้องบอกว่าหนุนดวงทุกด้าน นะฮะเพราะว่าเป็นพุทธคุณล้วนๆการงานการเงินความรักโชคลาภชีวิตคู่ทุกอย่างนะฮะใครคิดร้ายแคล้วคลาดปลอดภัยทุกอย่าง อันนี้ใครสวดบูชาประจำจะอายุยืนนะคาถาด้านหลังเนี่ยแต่ต้องบอกว่า อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วแต่ใครแล้วแต่ นะฮะที่จะบูชาอยู่ที่ใจเราด้วยนะครับ นะคืออย่างท่านที่บูชาไปเนี่ยเขาก็ไลน์มาบอกเนี่ยเนี่ย เอามาให้ดูคร่าวๆนะตัวอย่างคนหนึ่ง อย่างป้าคนนี้เขาบอกว่าเนี่ยเขาไลน์บอกป้าบูชาพระมหาจักรพรรดิที่ปลุกเสกในคืนเสาร์ห้าไปสามองค์มีโชคใหญ่ถูกหวยได้เงินมาหกแสนกว่าอีกสององค์ให้ลูกชายและลูกสาว ลูกชายใช้ติดตัวเอาไปใช้ไว้ในรถลูกชายป้าเป็นเซลล์ ขายปั๊มน้ำ ได้ลูกค้ารายใหญ่เลยค่ะปิดการขายได้หลายล้านเลยค่ะเหลือเชื่อมากๆอันนี้ก็เป็นประสบการณ์บูชาก็มีหลายอย่างนะวัตถุมงคลท่านใดอยากได้ก็สอบถามแอดมินเข้าไปนะวันนี้สวัสดีครับ